สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีทุกคนที่ได้ปิดเทอมกันแล้ว แล้วผมก็ด้วยเช่นกัน <laughs> ไหนๆก็ปิดเทอมแล้วก็ไหนก็มาลองทำไอ้ช่องที่ไอ้เจ้าของช่องมันหนึ่งปีลงคลิปหนึ่ง โอเค มา ปิดเทอมคราวนี้หวังว่าผมจะขยันหน่อยนะ เพราะว่ามันก็ ว่างๆไม่มีอะไรทำด้วย ก็เลยมาลองอัดเกมดูหน่อยแล้วกันนะก็นี่ในเกม My Strange Attic หรือว่าชื่อเกมไทยก็คือห้องใต้หลังคาสุดแปลกประหลาดของฉัน โอ้โห ทุกคนงงสิคือเกมอะไร ใช่ ทุกคนเห็นได้จาก เอ่อ นั่นแหละนะ นั่นแหละนะ เกมนี้ต้องน่ากลัวแน่ๆเลยครับ โอ้โห จาก จาก <laughs> มาเข้าไปดูเถอะครับ ป่ะป่ะ เรากลับมาในรอบร้อยล้านปีพร้อมกับไมค์ที่ดีกว่าไอคลิปที่แล้วโคตรเยอะเลย มาดูซิว่ามันจะเป็นยังไง มาดูซิว่าเกมนี้มันจะน่ากลัวไหม อุ้ย อุ้ย น่ากลัวเหลือเกิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย จานเอเลี่ยน ตอนแรกผมเห็นเห็นเป็นโคมไฟ ฮะ ฮะ อยู่ๆ ก็ฝัน เห็นจานเอเลี่ยน อื้อหือ น่ากลัวเหลือเกิน What the hell ป้ายห้ามเอเลี่ยน ออกข้างนอก อุ้ยอุ้ยเสียละ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย เอเอเลี่ยนสมัยนี้เขาหันอาชีพมาเป็น ผีกันแล้วเหรอ เดี๋ยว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  อุ้ย <laughs> อุ้ย อุ้ย สิ่ง อุ้ย สิ่งที่น่ากลัวกว่าเอเลี่ยนก็ ก็ ก็เรานี่แหละ โอ้โห ตัวดำปิดมาเชียว โอ้โห มามามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า อ่ะ กดตรงไหนได้ อุ้ย อ๋อ กด E โอเค กด E อุ้ย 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 อยา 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 ไหนๆ แล้วก็เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกัน เออ ไม่เห็นต้องมารังควานกันเลย โอ้แล้วกล่องเต็มเลย เดี๋ยว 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 อันนี้มา มาไข secret กับ Showkun puzzle กับ Showkun อุ้ย อะไรอะ โอ้โห โอ้โห ดื่มปั๊บ อื้อหือ หลอนเลย อือหือ อือหือ อะไรอะ อือหือ อือ ของดีจัด อือหือ ดื่มปั๊บ อือหือ เหมือน เหมือนอยู่ในงานปาร์ตี้ โอ้ย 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 หนวกหู โอ้ย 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 อ้าว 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 แล้วมันก็มืดเหลือเกิน โอ้โห แต่ละ อุ้ย อุ้ย ถ้ามันมีไฟฉายไหมสักนิดนะ ไฟฉายอะ ขอไฟฉายได้ไหม มันก็มืด มืดแล้วจะให้หาไงเนี่ย โอ้โห มัน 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 มันมีไฟฉายไหม ฮะ ถามจริง โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเค กลับมาใหม่ เริ่มใหม่ เมื่อกี้โคตรวุ่นวายเลย แล้วไขควงหายไปได้ด้วย ไม่ไปบิดไปไขควง แล้วแฉลงมันหายไปไหนด้วยก็ไม่รู้ โอ้ย มาเกมมา สมองเออเลย ผมว่ารอบนี้มันคงจะไม่เหมือนรอบที่แล้ว มั้ง เพราะว่าถึงกลับมาก็ไม่รู้เลยเหมือนเดิมว่าเกมมันให้ทำอะไรอะ มามามา อ๋อ Big Brain Big Brain ทุกคนครับ เมื่อกี้ไม่เกิดอะไรขึ้น มันไม่ได้มีเซอร์คนไหน มันไม่รู้ว่า มันไม่รู้ว่าแฉลงใช้ทำอะไร เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงๆ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น มองตาผม เออ มัน ผมไม่ได้ใช้กล้องดีกว่า มองตาผม ผมรู้ทุกคนมองเห็นผมได้ มองตาผม เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันไม่ได้มีไอ้งั่งคนไหน มันไม่รู้วิธีการใช้แฉลง เฮ้ย ช่างเถอะ โอ้ย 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 มัน แล้วมันก็มันทำคนไง อ๋อ โอเค เอา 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 ติด ติด ในที่สุด โอ้ย มันไม่ได้มีไอ้งั่งคนไหนแล้วเมื่อกี้ทุกคน ลืม ลืม ไม่เห็นอะไรเกิดขึ้นนะเมื่อกี้ โอ้โห น่ากลัว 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 อ้าว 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 ending ที่หนึ่ง
Wake up.
ใคร อยู่ ใคร ตัวอะไรอาศัยอยู่ที่นั่น น่ากลัวเหลือเกิน ทุกคนเห็นหรือเปล่า เห็นเมื่อกี้หรือเปล่า โคตรน่ากลัวเลย โอ้โห พระเจ้า เอ่อ ตัวสีเขียว ตัวสีเขียวมีสีขา อื้อหือ ขอบใจมาก เอ้ย น่ากลัวเหลือเกิน อื้อหือ สยองขวัญ มา มาดิ อยู่ไหนฮะ อุ๊ย เกมนี้ไม่หลาย ending เลยฮะ มันวิ่งได้ไหมเนี่ย
Hello. Thanks for your call. Sorry,
สวัสดี
but we can't hear you.
ขอบคุณสำหรับที่คุณรับ
Please, make sure you are not sleeping and call us again. Wake up to continue.
มันบอกให้ผมไปรับอีกครั้งแล้วมันบอกผมตื่น เพื่อ เพื่ออะไร แล้วทำมาทำไม เพื่ออะไร ถามหา ถามหาความหมายชีวิต ติด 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 อ๋อ อ๋อ ฝั่งนี้จะเป็นที่ตัวนั้นมันจะมา อ้าว น่ากลัว อือหือ ตีเดียวตายด้วย อ่ะเดินมามั่วแล้วกัน ไปเลยจ้า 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 อ๋อ มาครับ โอ้ ตัดสรู้แล้ว ตัดสรู้ เฮ้ย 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 ได้ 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 ในสุดก็ผ่านในเกมบ้านนี้ที ผ่านยัง ขอโทษนะ แต่ว่า
Wake up.
คุณไม่รู้ว่า ที่นั่นคืออะไร เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น อุ้ย อุ้ย อะไร อุ้ย ติด อ้าว ซวยแล้ว อ้าว ซวยแล้ว ถ้าเราดื่มกาแฟล่ะ เอ๊ะ กาแฟ เห็นไหม ไอเนี่ย ผมว่ามันน่าจะมีมากกว่านี้ มีปะ อุ้ยเจอแล้ว โอเค อืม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 ไวอืมไว กาแฟอืมดื่มกาแฟ ผมเพิ่งรู้มันคือกาแฟแล้วเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เราไปหา ending อื่นกัน ลีลีลี อันนี้เป็นตอนจบที่จะเอาอันสุดท้ายแล้ว อย่างน้อยเราก็ได้สักสามตอนจบ <laughs> ดีสุดแล้ว ว้าว เอเลี่ยน น่ากลัว ทุกคนดูนั่นสิ เห็นอะไรหรือเปล่า เอเลี่ยน จานบิน มันบินได้ด้วย อีก ending คือเรา ไม่ได้รับโทรศัพท์ งงเหมือนกัน <laughs> คำใบ้ อุ้ย อุ้ย น่ากลัว อุ้ย อ๋อ โอเค ไม่รับ ไม่รับ no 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 ไม่รับ เมื่อกี้ก็เซอร์เนาะ เดินลงไปเลย
Please, wake up.
ถ้าถ้ามันเป็นสายที่สำคัญล่ะ ending ที่สามโอเค อือหือ ขอบคุณมาก รู้สึก ประทับใจในฉากจบ ซึ้งกินใจ อือหือ โอเคครับ จบกันพอแค่นี้ คลิปนี้จบพอแค่นี้ ผมไปแล้ว ผมไปแล้ว กับเกมนี้ อือหือ คุณภาพ ending ending แต่ละฉากจบซึ้งกินใจเหลือเกิน โอ้โห เหลืออีกสอง ending แต่มันผมเซ่อเกินไป ผมพอดีกว่า ผมง่วงจะตายแล้ว ผมยังไม่ได้หลับเลยเนี่ย ไปนอนแล้ว ก็โชคดีครับสำหรับคลิปนี้ในการกลับมาของผม แล้วก็โชคดีในวันปิดเทอมฤดูร้อนแล้วกันเนาะ ไปแล้ว บาย บาย